แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ ตอนที่ สี่สิบสอง กันนะครับ เมืองแห่งอาหารโอชา แกรนพานิเลียน ทำไมพวกเจ้าถึงเงียบกันหมด เป่ง ท่านเจ้าของเราจะทำอะไรได้ จากคนที่ชื่อว่าเนียนปิง ผมเกรงว่ามันคงจะยากที่เอาชนะทักษะการทำอาหารของร้านชิงเฟิง เจ้าอยากจะให้ข้ารอจนข้าตายเหรอ การแข่งขันวันนี้มันทำให้ถนนทั่วเมืองปิด ป่านนี้ผู้คนคึงลือกันให้สนอหูไปทั่วเมืองแล้วมั้ง ถ้าเจ้าไม่มีวิธีการที่ดีแล้วก็แกรนพานิเวียย่อมจะต้องสูญเสียอย่างมากทันที เจ้าอยากจะให้ข้ายอมรับความพ่ายแพ้จากตาแก่เซวียนจี้เหรอ เฮ้ย ยิ่งพอมาเห็นหน้าว่ามันแสดงท่าทีภูมิใจออกมา ข้าก็อยากจะฆ่ามันสักทันทีเลย ท่านเจ้าของ มันมีวิธีที่จะแก้ไขปัญหานี้อยู่นะครับ เจ้ามีวิธีแก้หรือ บอกข้ามาไวๆเลย ณ ตอนนี้เรามีอยู่สองวิธี ตอนที่เนี่ยปิงทำอาหาร ข้าได้เฝ้าดูเขาอย่างเต็มที่ รูปร่างของเขาทำให้ข้ารู้สึกคุ้นเคย มันเกือบจะคล้ายกับคนที่ฆ่าน้องสาม ยิ่งไปกว่านั้น น้องสามก็ตายเพราะน้ำแข็งและไฟ และในการแข่งขันเขาก็ใช้ทั้งสอง และถ้าหากว่าทั้งสองคนนั้นเป็นคนคนเดียวกัน เจ้าเชื่อว่าเขาคือนักเวทมือสังหารสินะ เจ้าแน่ใจหรือเปล่า ไม่ เฮ้ย แล้วเจ้าจะพูดอะไรของเจ้าออกมาเนี่ย ข้ามีอีกวิธี อีกวิธี อีกวิธีนั้นค่อนข้างจะง่ายกว่ามาก ท่านแค่ต้องใช้เส้นสายของท่าน ท่านต้องเขียนจดหมายและส่งมันไปถึงองค์ราชา เล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับทักษะการทำอาหารของเนียนปิง แล้วองค์ราชาก็จะเรียกตัวเขาไปที่วัง พอไม่มีเนียนปิงก็เหลือแค่หมิงหยวน จากนั้นก็ไม่มีใครเป็นคู่มือให้เราได้เฮ้ <laughs> เยี่ยม ตาแก่เจ้านี่มีสมองจริงๆ ข้าจะทำอย่างที่เจ้าบอกละกัน เราจะลองทั้งสองวิธีเลยในเวลาเดียวกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะเขียนจดหมายไปหาองค์ราชาด้วย แล้วเจ้าก็ส่งคนไปจับตาดูเนียนปิงไว้ด้วย ต้องหาหลักฐานที่มัดตัวเขาให้ได้ เข้าใจไหม อืม นิงเอ๋อ เจ้ากลับไปนอนพักผ่อนเถอะ พ่อมีเรื่องต้องคุยกับเนียนปิง ค่ะท่านพ่อ เนียนปิงตามข้ามา ข้าไม่ได้คิดเลย ว่าแหล่งพลังไฟและน้ำแข็งในตำนานนั้นจะมีอยู่จริง ตอนนี้ข้าคิดว่าเจ้าควรจะพูดกับข้าบ้างสักหน่อยนะ เนียนปิง ในตอนที่ข้าได้ทำโลกทั้งเก้าของไฟและน้ำแข็ง ข้าก็ไม่ได้คิดที่จะปกปิดอะไรอีก ท่านหัวหน้า ข้าขอขอบคุณจริงๆที่ท่านไม่เริ่มการสอบสวนในทันที ดูเหมือนว่าข้าจะไม่ได้พนันผิดไป พนัน เจ้าพนันอะไรไว้ ข้าพนันเรื่องความสัมพันธ์ของท่านระหว่างหอคอยน้ำแข็งเทวะ ดูจากการที่หอคอยน้ำแข็งนั้นไม่ค่อยยอมก้มหัวให้ใคร และในฐานะของนักเวทที่ท่านไม่เคยได้รับสถานะที่สมควร ในดินแดนเหมันจันทรา และข้าก็คือคนที่จักรพรรดิน้ำแข็งกำลังตามหาอยู่ เหตุผลที่นางตามหาข้าก็เพราะว่านางต้องการอัญมณีเทพธิดาน้ำแข็งกลับคืน เฮีย เจ้าเป็นคนที่นางกำลังตามหาจริงๆสินะ ถูกต้อง มณีธิดาน้ำแข็ง นั่นคือมณีเวทมนต์ขั้นสูงที่มีคุณลักษณะของธาตุน้ำแข็ง ซึ่งมันถูกฝังลงไปในบนดาบด้ามมีดเล่มนี้ และมีดเล่มนี้มีชื่อว่าน้ำค้ามยามรุ่งอรุณ คุณภาพของมันไม่ได้ด้อยไปกว่ามีดสวรรค์อหังการเลย แปดปีที่แล้ว ข้าเคยมาจากครอบครัวที่มีความสุข แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ผู้ที่นับถือในจักรพรรดิน้ำแข็งก็ทำลายมันเป็นเสี่ยงๆ นางคือศัตรูคู่ชีวิตของข้า ดังนั้นข้าจะมุ่งมั่นฝึกฝนเวทมนต์ด้วยผลเดียวก็คือที่จะทำลายหอคอยน้ำแข็งเทวะ ดังนั้นในแง่ของผลประโยชน์ เราก็อยู่ฝ่ายเดียวกัน พวกของจักรพรรดิน้ำแข็ง พวกของจักรพรรดิน้ำแข็งและหอคอยน้ำแข็งต่างก็เป็นศัตรูเราทั้งคู่ ไร้สาระชี สมาคมเวทมนต์ปิงสเวียนและหอคอยน้ำแข็งเทวะต่างก็อยู่ในดินแดนเหมันจันทราทั้งสองต่างกันภักดีในราชวงศ์ เจ้าเพิ่งเจ้าเพิ่งจะกล่าวหาวาจาที่ไม่สมควรออกมา ตี ข้าจะจัดการและส่งเจ้าไปยังหอคอยน้ำแข็งเทวะเอง ตอนที่สี่สิบสามกันนะครับ สมาคมเวทมนต์ สมาคมเวทมนต์ปิงเสวียนแล้วก็หอคอยน้ำแข็ง ต่างก็อยู่ในกิ่งก้านเดียวกัน พวกเรานั้นต่างก็ภักดีขึ้นตรงกับราชวงศ์เจ้าจะพึ่งกล่าวหาวาจาไม่พึงประสงค์ควรออกมา ตอนนี้ข้าจะจัดการและส่งตัวเจ้าไปยังหอคอยน้ำแข็งเทวะ ชิง ท่านเทพอัคคีโปรดอนุญาตให้ข้า ขอยืมพลังจากหัตถ์ซ้ายของท่านเพื่อเผาผลาญโลกนี้และทำลายความชั่วทั้งปวง ปล่อยให้เพลิงเผาผลาญส่องสว่างไปทั่วทั้งพื้นดินทำลายทุกเขตแดนที่กั้นไว้ตอนหน้าสุริยัน หืม หัตถ์ซ้ายเทวะเวทมนต์ระดับห้าตี ใช้มณีเพื่อเพิ่มพลังเวทอย่างนั้นหรือ ชูรา ไอสิ่งขี้ประติวนี่นะเหรอวิชาของเจ้า ให้ข้าแสดงพลังของนักเวทให้ดูละกัน พิง เทพวายุสบั้น เวทมนต์ระดับหกฟู ตูม เฮ้ ท่านเหมาะสมกับชายานักเวทจริงๆที่สามารถร่ายเวทระดับหกได้ในทันที ในฐานะของนักเวทการร่ายเวทระดับกลางในทันทีก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ แน่นอน การที่ร่ายเวทระดับหกทันทีนั้น พึ่งพากถาระดับกึ่งเทวะ กถาหยกทมิฬ ยอมแพ้ซะเถอะ ท่านคิดว่าข้าเป็นคนประเภทที่ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่สู้เหรอฟุบฟุบ เป็นเกียรติของข้าอย่างยิ่งที่ได้สู้กับนักเวทเช่นท่าน เจ้าคิดว่าเจ้าจะสู้กับข้าได้ด้วยคัมภีร์เวทระดับกลางหรือ ข้ายอมรับว่าในโลกของนักเวทข้านั้นต่างชั้นกับท่านมาก ฟูฟู แต่จะรู้ได้อย่างไรกันล่ะถ้ายังไม่ได้ลองท่านไม่ควรลืมนะว่าคัมภีร์เวทพวกนี้ทำงานทันที หืม กำแพงวายุ แปดขั้นซ้อน <laughs> วิชาจิบจ่อยเอ๊ะอะไรกัน ฟูฟู ฮ่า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 โทษทีข้าเพิ่งจะโยนคัมภีร์เปล่าไปนะฮ่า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  เฮ้ย เนียนปิง เนียนปิง เฮ้ คาถาระดับสูง หัวหน้าพยายามจะจบเรื่องนี้ลง ถ้าเขาไล่เสร็จ มันจะจบจริงๆ ท่านเทพอัคคีผู้ยิ่งใหญ่โปรดอนุญาตให้ข้ายืมพลังจากหัตถ์ซ้ายท่าน ให้เพลิงของท่านบังเกิดสู่โลกใบนี้ ขจัดสิ่งเลวร้ายทั้งปวงให้เพลิงนั้นลุกไหม้ส่องสว่างไปทั่วทั้งแผ่นดิน ทำลายทุกเขตแดนที่ขวางกั้นสุริยัน หัตถ์ซ้ายเทวะ เวทระดับห้า ธาตุน้ำแข็งอันยิ่งใหญ่จงเปลี่ยนเป็นนิรันดร์และกลายเป็นที่ราบแห่งน้ำแข็ง ปรับเปลี่ยนและสกัดกั้นออกมาเป็นดอกไม้จันทราแห่งน้ำแข็งรวบรวมน้ำแข็งและประสานเข้าด้วยกัน จงออกมาเวทระดับหก ผนึกน้ำแข็งสองเฉดสี <laughs> มันไม่มีทางอื่น ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็เราก็ต้องสู้ จบตอนแล้วนะครับอ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม
กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ด้วยนะครับ